สวัสดีค่ะ วันนี้ review กับแงว มีน้องนินจามาเป็นตัวแทนของน้องแงวและเราแทนนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะมา review ของก็คือ skincare ที่เราได้ใช้ เปิดใช้ใหม่ในช่วงนี้ดีกว่า ต้องบอกว่าช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ย อากาศมีการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ หนาว ตอนที่หนาวเนี่ย เราอยู่ต่างจังหวัดมันก็หนาวค่อนข้างมาก ลมแรงมาก ทำให้เราต้องมีการปรับเปลี่ยนการใช้ skincare หลายตัว แล้วก็มีการเปิดของใหม่ เราก็เลยอยากจะมา review ของที่เราไม่เคย ได้ใช้มาก่อนหน้านี้ แล้วก็เพิ่งจะมาลองใช้นะคะ ตัวแรกที่เราอยากจะพูดถึงซึ่งหมดแล้วก็คือตัวนี้ Laneige Water Bank Moisture Essence อันนี้คือใช้เช้าเย็น อันนี้เริ่มใช้หลังปีใหม่อะตอนนี้คือหมดแล้วไม่ถึงหนึ่งเดือน แต่ว่ามันแค่สามสิบมิลอะแล้วคือแบบว่าเออช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย มัน หนาวมากเราแบบหน้ามันแห้งมากใช่ไหมเราก็ใช้แบบสีปั๊มอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ ถ้าด้วยราคาของมันจริงๆเขามีไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้เป็นสามสิบมิลน่าจะเป็นแบบเหมือนซื้อแพ็คคู่มันก็เลย ใช้ได้แค่ประมาณเดือนเดียว ถ้าใช้เช้าเย็นนะ แต่ว่าถ้าใช้แค่กลางคืนเนี่ย น่าจะใช้ได้ถึง สองถึงสาม เดือนนะคะ ตัวต่อไปที่เราได้เปิดใช้ใหม่ในช่วงที่ผ่านมาคือ Clarins ตัว Plant Go จริงๆตัวนี้คือดู review เขามา แล้วก็แบบ เอออยากได้ ซื้อมาตั้งแต่กลางปีละ แต่ว่าไม่ได้ใช้เลย เพราะว่ามันเป็น emulsion in oil พูดง่ายๆมันเหมือนเป็น moisturizer in oil คือ มันจะคล้ายๆกับตัว Double Serum ของ Clarins อะ ตัวเนี้ย คล้ายๆตัวนี้ พูดง่ายๆเนี่ยเนี่ย ใช้คู่มันใช้คู่กันได้นะคะ คือ คือให้ใช้ Double Serum ก่อน แล้วก็ใช้ Plant Glow ตามมาอีกทีนึง เนี่ยค่ะ เออแล้วมันเป็นแบบว่า biphase เหมือนกัน ก็คือกดมาเนี่ย จะมีน้ำมัน แล้วก็ตัว emulsion แล้วเราต้อง warm ในมือแล้วค่อยใช้ คือสองตัวเนี้ยเหมือนกันเลย สำหรับตัวเนี้ยมีน้ำหอมนะคะ ก็ถ้าคนที่ใช้แล้วเอ่อ ไม่ชอบกลิ่นหอมหรือว่าแพ้ essential oil เนี่ยอาจจะไม่ชอบตัวนี้ แต่ว่าเราอะใช้ได้แต่ใช้แค่กลางคืนเท่านั้น เคยใช้ตอนเช้าอยู่สักพักช่วงหนาวๆใช้ได้แค่วันที่หนาวมากๆอะพอวันที่ไม่ได้หนาวมากอะเรารู้สึกมันอุดตันเกินไปก็เลยมาใช้แค่กลางคืน ตอนเนี้ยนี่หนึ่งเดือนนี่คือแบบตัว oil ใช้ไปขนาดนี้แล้วอะเอ้ยเห็นไหมเอ่ยแบบเนี้ยขนาดเนี้ยปริมาณเนี้ยออยหายไปขนาดนี้แล้วอะอืม ตัวต่อไปที่เราเพิ่งเปิดใช้ใหม่ก็คือ Saturday Skin สองตัวนะคะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวเซรั่ม ชื่อว่า Bright Potion อ่า เป็น Probiotic Power Serum จริงๆ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์เกาหลีที่แบบ import มาจาก ต่างประเทศ ไม่รู้ออสเตรเลียหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ อ่า ความเจ๋งของมันก็คือมันเป็น probiotic power serum อะเนาะ คือพูดได้ง่ายว่า มันมี ingredient ที่ เราบอกเลยว่ามันคล้าย เอ เอ็น อาร์ มาก texture ก็คล้ายแบบ เออ มันเหมือนมากจริงๆอะในราคาที่ถูกกว่า แต่ว่าอันนี้แค่สามสิบมิลนะ แล้วเราใช้แค่ตอนเช้า ซึ่งเราชอบมากเลย มันทำให้แบบว่าผิวเราเนี่ย อ่า รับ skincare ต่อไปได้ ได้ ได้ดี โดยเฉพาะ อ่า พวก skincare ตอนเช้าเราใช้พวกเกี่ยวกับวิตามินซีหรือลดรอยสิวอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยแบบ อืม ใช้คู่กันได้ดีมาก ตัวต่อไปที่เป็น Saturday Skin เหมือนกัน คือเราเอา อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ของเขา ตัวนี้จริงๆเขาดังมากเลยนะ เป็น Featherweight Daily Moisture อ่า Moisturizing Cream แต่ว่า อ่า ตัวขวดเนี่ยจะแปลกพิสดารกว่า แบบครีมปกติทั่วไป กล่าวคือ อ่า เห็นฝามันไหม เวลาใช้อ่ะ คือดึงฝาออกอย่างนี้ แล้วแบบเป็นที่กดอ่ะ กด ฟุบออกมาอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้ยังมันเปื้อนอยู่แต่ปกติแล้วทุกวันเราจะแบบพอใช้เสร็จเราจะเช็ด เพราะว่า เรากลัวว่ามันแบบ สกปรกอ่ะ เราแบบแบบถ้าสมมติว่ามันต่อมาเราใช้ต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นสิวได้อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ยังไม่เช็ด เดี๋ยวจะไปเช็ดนะคะ คือนี้เราใช้ตอนเช้า ใช้แค่ คือกดมาแค่สองครั้งอ่ะ ก็พอกับหน้าแล้ว แล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ให้ความชุ่มชื้นกำลังพอดีเลย ไม่มากไปน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เป็นตัวที่ถือว่าโอเคนะ แบบ คือไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แต่ว่า เราถือว่า เออ มันก็ ก็ใช้ได้อะ แต่ถ้าให้เราเลือกอะ เราชอบตัว อ่า เซรั่มมากกว่า อีกตัวหนึ่งที่เราได้ลองในช่วงนี้ก็คือ ตัว Bybi Cica Skin จาก Unpa อ่าน Unpa หรืออองป้าขออ่านภาษาเกาหลีแป๊บนึง อ่ะ Unpa อัน อ่านว่า Unpa เป็นจริงๆเป็นแบรนด์มาจากเกาหลี มีขายใน EVEANDBOY เราก็เลยลองสั่งมาอยากรู้ว่ามันเหมือนด็อกเตอร์จาร์ดไหม ตัวเนี้ยมันเป็นเจลครีม ซึ่งเหมาะกับคนหน้ามันมากๆเท่านั้น แล้วก็แบบเหมาะกับใช้ตอนเช้าในหน้าร้อน เรามาลองใช้ในตอนเช้าช่วงที่แบบ เอ่อ สิวบุกนิดนึง เพราะต้องทา ทา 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 แค่ระยะสิวอะเนาะ แล้วก็ช่วงที่อากาศร้อนขึ้น แต่สำหรับเราอะมันยังชุ่มชื้นไม่พอ ก็คือเราคิดว่าตัวเจลครีมของด็อกเตอร์จาร์ดอะโอเคกว่า ดังนั้นอะตัวเนี้ยเราก็เลยจะเอามาทาคอต่อ อืม แต่ว่าตอนที่อากาศร้อนกว่านี้อาจจะเอามาลองใช้ ก็ได้ ถ้ายังไม่หมดนะ คือเราเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าสมมติว่าใช้อะไรแล้วไม่ชอบ เรียกว่าไม่ชอบเรียกว่าแบบเฉยๆอะไรเงี้ย เออ แล้วก็เราจะเอาไปทาคอแทน เพราะว่าคอต้องบำรุงเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ แล้วอย่างหนึ่งอะ คือเราก็มีตัวนี้เนาะ มาเป็นแบบ เอ่อ day moisturizer อยู่แล้ว เราก็เลย แบบมันอันนี้ก็เยอะอะน่าจะนานกว่าจะหมดอะ เราก็ชอบกว่าตัวเนี้ย อืม คือเราชอบตัวสีชมพู มากกว่า ตัว cica cream ชอบตัวนี้มากกว่า ก็เลยคิดว่า เออ เราจะใช้อันนี้ต่อไป แล้วก็คนคนนี้ก็คงจะต้อง bye bye ไปทาคอนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ได้ใช้ในช่วงนี้คือ Bybi เห็นชัดไหมนะ อ่า Bybi Booster Booster ตัวเนี้ยมันเป็นแบบ oil สกัดเย็นที่แบบ oil เหลืองอร่ามมาก เขาบอกว่าใช้ตอนเช้า เรารู้สึกว่าแบบมันไม่เหมาะกับหน้าเราคือ มันอาจจะเหมาะกับคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า หน้าแห้งกว่านี้ แล้วก็อากาศแบบ แห้งกว่านี้ เย็นกว่านี้ แต่ว่าเราว่ามันโอเคนะ คือเราเอามาใช้กับคอ คือผสมกับ อ่า เซรั่มหรือครีมต่างๆ ที่เราใช้กับคอ มันก็ช่วย boost ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนั้น อืม ขวดเล็กแค่นี้ใช้มาตั้งสักพักแล้วยังแบบไม่หมดเลยไม่ถึงครึ่งขวดเลย แล้วก็ราคาหลักร้อยเอง ถ้าใครไม่แพ้ organic oil ก็ ลองใช้ได้นะคะ ตัว Bybi Beauty Booster ตัวนี้ ส่วนตัวสุดท้ายที่เราลองในช่วงนี้ก็จะเป็น คนคนนี้ค่ะ ไหนโชว์ตัวซิอ่า อันนี้เป็น Huxley นะคะ เห็นเห็นชัดไหมเอ่ย เป็น อ่า mist ไว้ฉีดระหว่างวัน เอ้ยมันเห็นไม่ชัดใช่ไหม เอามาใกล้ๆหน่อยไหม ปึ๊บ อ่า ตัวเนี้ย ก็คือสืบเนื่องจากว่าตอนที่เราใช้น้อง Unpa Cica Cream ตัวตะเกียแล้ว มันชุ่มชื้นไม่เพียงพอเราก็เลยแบบต้องใช้ mist เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในการฉีด แล้วก็เออใช้แล้วแบบเออชอบ เห็นไหมว่าเนี่ย อันนี้เพิ่งเปิดใช้มาแค่ สองอาทิตย์เองนะ นี่คือใช้ทุกวันอะมันก็เลยแบบหายไปเยอะขนาดนี้แล้ว อันนี้เราแบบมาในเซต คือคือเป็นเป็นเป็น mist ที่ชอบมาก จริงๆอ่ะมี mist หลายตัวแต่ว่าอยู่ที่คอนโดที่กรุงเทพ ดังนั้นที่บ้านมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เลยแบบ เออต้องใช้ไปก่อน แล้วก็พอใช้แล้วก็รู้สึกชอบว่า ถ้าแบบต้องซื้อซ้ำก็คิดว่า ก็น่าจะซื้อนะคะ น้อง Huxley ตัวนี้ เอ๊ะเห็นชัดไหมนะ มันไม่จับอ่ะ อ่ะ เออ ประมาณนี้ ค่ะ ก็ ไหนๆก็ไหนละ ขอฉีดหน่อยแล้วกัน <laughs> คือกลิ่นมันดีอะแบบ อืม ถ้าไม่แพ้เนี่ย ก็โอเคมากเลย อีกตัวหนึ่งลืมอยู่ตรงนี้ Clarins อีกตัวหนึ่งเป็น Facial Lift เราซื้อมาหลายเดือนละ แต่ว่าเพิ่งเอามาลองใช้ในช่วงเนี้ย ลองนวดตามที่เขาบอก ส่วนตัวเราเฉยๆ คือมันก็ไม่ได้แบบ V shape หน้าเรียวอะไรขนาดนั้น เราว่าแบบโบท็อกฉีด fat เห็นผลกว่าเยอะ <laughs> แต่แบบถ้าเอาไปทำสปาอะไรเงี้ยเขาอาจจะชอบ แล้วก็ถ้าใช้มากไปอ่ะ เราว่าอุดตัน เออ เราตอนเนี้ยเราก็เลยจะใช้แค่สองปั๊ม แล้วก็ใช้แค่ตรง jawline ตรงกรอบกรามเท่านั้นก็พอ อืม ตั้งห้าสิบมิลเนี่ย ไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่ขวดนี้ เพราะว่าแบบไม่ได้ใช้ทุกวันด้วย อืม จริงๆแล้วนอกจากเนี้ยจะมีอีกสองตัวที่เพิ่งเปิดใช้ไม่นาน ต้องบอกงี้ดีกว่า อุ๊ย ตัวแรก คือ Allies of Skin ตัวนี้เป็น Peptide and Antioxidant Firming Daily Treatment Allies of Skin เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แพงแต่ดีและคุ้มและแบบยังไงก็ต้องซื้อซ้ำอ่ะ อันนี้ขายใน Sephora นะคะ อ่า คืออันเนี้ยเราใช้เป็นครีมกลางวัน เราชอบที่เขาใส่ ingredient ที่ดีเข้ามาเยอะมาก เพราะมันเป็น Science Based Skincare เนาะ แล้วก็มีการปรับสูตรเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาเรื่อยๆ และแพงมาก คือเราต้องรอแบบลดอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย หรือเวลามันมีเซลล์ใน Sephora เราถึงจะแบบซื้อมา จริงๆแบบอยากจะลองครบทุกตัว แต่แบบราคารวมกันก็แบบ oh my god แพงมาก อันนี้แค่อัน อันตัวเดียวราคาเต็มก็คือเกือบ ห้าพัน แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถามว่าใช้ดีไหม เราว่าใช้ดีนะ คือถ้ามีเงินน่ะ ก็คงแบบซื้อยี่ห้อนี้เรื่อยๆ แต่ว่าช่วงไหนไม่มีเงินก็ต้องหา เอ่อ ตัวเขาเรียก alternative option ตัวแทนตัวตายตัวอื่นไปก่อนละกัน จริงๆ อีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้แพงมาก ตัวนี้คือเราเห็นในร้านพวกแบบ Eve and Boy Convi อ่ะจะขายเป็นอีกทรงหนึ่งเป็นทรงยาวๆ อันนี้เราซื้อมาจากร้านยาในในโรงพยาบาล มันเป็นทรงนี้แทน คืออันเนี้ยเป็น มอยเจอไรเซอร์ที่สามารถใช้เป็น makeup base ได้ของ Bioderma อ่า เป็น anti redness care สำหรับ sensitive skin อ่า จริงๆแล้วมันเหมาะกับคนหน้าแห้งที่แบบแพ้ง่าย แต่ว่าหน้ามันก็ใช้ได้นะ ไม่ได้มันเยิ้มแล้วก็แบบดีด้วยอะ เรา เราจะใช้วันที่เราจะออกไปไหน เราต้องแบบ เราต้องแบบแต่งหน้าลง cushion อะไรอย่างเงี้ย เออ เอาไว้สลับใช้กับตัวไอ้ Daily Firming ตัวนั้น แล้วก็คือช่วงนี้ใช้ Saturday Skin ไง เพราะว่าไม่ได้ไปไหน แล้วราคามันก็ไม่แรง พูดง่ายๆ เสียดายตังค์ไอ้ของ Allies of Skin แพงกว่าหมดแล้วก็เดี๋ยวจะกรีดร้อง จริงๆแล้ว คิดว่าช่วงนี้ของใหม่ที่ใช้อ่ะ หมดละที่เหลือจะเป็นของเก่าที่ใช้มาเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามี Empty อะไรอีก เดี๋ยวเราจะมาทำ Empty Review เป็น Final Review ของแต่ละตัว นะคะอ่า ดังนั้นวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ